สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ เรียกกันได้ว่ามาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะ สนใจไปเลือกชมกันได้นะคะ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกนะคะ มีหลายแบบด้วยค่ะ รถอยู่ที่น่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีนะคะคันนี้ Toyota Vigo Prerunner นะคะ รถกระบะปี 07 ค่ะ เครื่อง 3.0 ตัว E นะคะ รถกระบะแคป ดีเซลนะคะ กุญแจรีโมทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่องเล่นจอทัชสกรีนค่ะ ภายในกว้างๆเลยนะคะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้สบายค่ะทุกท่าน ราคา 169,000 บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รถบ้านพร้อมขับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ทั้งหมด เอกสารมีครบ สนใจดูรถทดลองขับกันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจไปดูตัวจริง ติดต่อโทรนัดล่วงหน้าได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ